สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาเฮียแชร์ Channel นะครับ วันนี้เฮียมีเรื่องจะมาแชร์นะครับ ตอนนี้ a c t a c นะครับผงซักฟอก a c t a c นะครับ จัดแคมเปญนะครับที่ 7-Eleven นะครับ แจกทองนะครับจำนวน มูลค่า 1,000 บาทนะครับจำนวน 30 รางวัลนะครับ ขั้นแรกนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ เพียงซื้อ a c t a c TD นะครับ Inspire นะครับ รุ่นใดขนาดใดก็ได้ทุกๆ 1 ชิ้นนะครับ ผ่านร้านค้า 7-Eleven ทุกสาขาย้ำนะฮะ 7-Eleven ทุกสาขานะครับ ได้รับ 1 สิทธิ์ร่วมสนุกชิงโชคนะครับ พิเศษสำหรับ ผู้ร่วมรายการที่เป็นสมาชิก All Member นะครับของร้าน 7-Eleven จะได้ 2 สิทธิ์ในการร่วมสนุกชิงโชคนะครับ เก็บหลักฐานนะครับใบเสร็จที่ซื้อสินค้าในการยืนยันสิทธิ์ด้วยนะครับถ้าเปิดเราได้นะครับ ถ่ายภาพใบเสร็จนะครับ พร้อมส่งมาที่ Line Official นะครับ a c t a c Inspire นะครับ เพื่อลงทะเบียนร่วมสนุกนะครับ โดยแจ้งรายละเอียดข้อมูลได้แก่ชื่อนามสกุล เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้นะครับ โดยใบเสร็จที่สามารถร่วมรายการได้ต้องเป็นใบเสร็จในรูปแบบการพิมพ์เท่านั้นนะครับ ใบเสร็จจะต้องมี ข้อมูลอย่างน้อยประกอบด้วยเลขที่ใบเสร็จวันออกวันที่ออกใบเสร็จนะครับ ชื่อร้านค้านะครับ ชื่อรายการสินค้าราคาสินค้านะครับ ของรางวัลนะครับรางวัลที่1นะครับ บัตรทองคำจากร้านทอง Aurora นะครับ รางวัลละ 10,000 บาทนะครับจำนวน 30 รางวัลนะครับ มูลค่า 300,000 บาทนะครับ Aurora นี่ก็ไปทุกจังหวัดแล้วนะครับตอนนี้นะครับ รางวัลพิเศษนะครับก็จะเป็นกระเป๋า Celine นะครับ มูลค่านะครับ 44,000 บาทจำนวน 1 รางวัลนะครับ น่าจะอ่านถูกนะครับ ถ้าผิดก็ เซรีนี่ <laughs> นะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับถ้าอ่านผิดนะครับจำนวน 1 รางวัลนะครับโอ้กระเป๋าแบบแพงมากอ่ะ 44,000 บาทนะครับ รวมมูลค่าทั้งหมดนะครับ 344,000 บาทนะครับ ระยะเวลาร่วมสนุกนะครับ คือวันที่ 24 พฤษภาถึงวันที่ 23 มิถุนายนนะครับผมตอนนี้ก็เหลืออีก 10 วันนะครับ ก็สามารถส่งถึงได้ถึงวันเวลา 23:59 น.นะครับ ถึงวันที่ 23 มิถุนายนเหลืออีก 10 วันนะครับ ก็รีบหน่อยแล้วกันนะครับกำหนดประกาศจับรางวัลวันที่ 28 นะครับผม ประกาศรางวัลผ่านทาง LINE นะครับ ทาง LINE Official Account Attack Inspire ในวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับผมก็แล้วก็จะมี ประกาศทาง Facebook นะครับที่ Attack Family Thailand นะครับผม สำหรับผู้ที่ ต่อไปก็จะเป็น ลำดับในการรับรางวัลแนบใบเสร็จ หรือแคปหน้าจอในการสั่งซื้อนะครับเป็นหลักฐานนะครับตรวจสอบสิทธิ์นะครับ ก็หลักฐานที่ต้องใช้ในการเคลมสิทธิ์นะครับเคลมรางวัลก็ได้แก่สำเนาประจำตัวประชาชนชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้นะครับ ก็ รู้สึกว่าเขาจะให้ยืนยันนะครับสิทธิ์ในการ ทางไลน์นะครับเขาคงจะแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับว่าอย่างไงนะครับ ผู้ที่โชคดีนะครับก็จะต้อง จ่ายภาษีหน้าที่จ่าย 5% นะครับผมต้องมา เดินทางมารับรางวัลและแสดงตัวตนพร้อมสำเนาบัตรด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็หรือว่าถ้าไม่สะดวกก็สามารถที่ส่งตัวแทนพร้อมหนังสือรับรองสำเนาถูกต้องนะครับในการรับของรางวัลนะครับก็ไปรับอยู่ที่ เขตจตุจักรนะครับผม นะฮะก็จะมีกระเป๋านะครับแล้วก็บัตรที่ บัตรทองนะครับบัตรทองคำที่ Aurora นะครับก็สามารถเอาไป แลกทองได้ที่ร้าน Aurora นะครับผมก็เฉพาะที่ 7-Eleven นะครับ ของ a c t a c นะครับ Inspire นะครับผม ก็อย่าลืมไปเล่นกันนะครับผงซักฟอกใครช่วงนี้ใครขาดนะครับก็อย่าลืมไปซื้อที่เซเว่นแล้วก็เอาใบเสร็จเนี่ยไปส่งนะครับที่Line Official a c t a c Inspire นะครับ อย่างที่2นะครับตอนนี้เขาจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับผมก็จะมีแข่งอันนี้คือมาเล่นกิจกรรมนะครับเต้นนะครับ วีขอท้าให้มาเล่นกิจกรรมนะครับ Inspire My Dance นะครับCreate ท่าเต้นนะครับโดยใช้ฟิลเตอร์ของ a c t a c นะครับใน IG Real นะครับก็ ต่อจะทำยังไงให้มันปังที่สุดให้แบบถูกใจที่สุดนะครับผมก็คือจะต้องเต้นออกคลิปเต้นนะครับแล้วก็ใช้ฟิลเตอร์ของทางa c t a c นะครับแล้วก็โพสต์ใน Instagram ของตัวเองนะครับหลังจากนั้นก็ติด Hashtag อะไรก็ว่ากันไปนะครับก็จะมีอันดับหนึ่งก็จะได้แบบเป็นรับสิทธิ์นะครับเป็นกระเป๋านะครับผมราคา 1,500 บาทนะครับ รางวัลที่2ก็จะเป็นผ้าพันคอนะครับรางวัลที่3จะเป็น Biore UV นะครับผมก็ป้องกันแดดนะครับ มีรางวัลชมเชยด้วยนะครับก็จะเป็น เป็นรับสิทธิ์เป็น a c t a c TD นะครับก็จำนวน10รางวัลนะครับผมก็ให้เอาไปใช้แบบซักผ้าที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ รวมแล้วมูลค่ากว่า 12,660 บาทนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ มีแบบสร้างสรรค์นะครับในการเต้นนะครับผมแบบเต้นให้สัมพันธ์กับเพลงและฟิลเตอร์ที่กำหนดนะครับ 15-30 วินาทีนะครับผม อันนี้เริ่มกิจกรรมตั้งแต่ 11 มิถุนาถึง 24 มิถุนายนนะครับ เวลา 5 ทุ่ม 59 นะครับ ก็ขอสงวนสิทธิ์ในการรับรางวัล 1 ท่านต่อ 1 รางวัลเท่านั้นนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ ก็อย่าลืมไป เต้นนะครับ เต้นแล้วก็ใช้ฟิลเตอร์ของทาง Instagram ที่ Instagram กับฟิลเตอร์ของทาง Attack ที่กำหนดนะครับ ตัวอย่างทั้งก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะมีตัวอย่างให้ดูนะครับ ให้เต้นนะครับรับสิทธิ์ของรางวัลนะฮะเนี่ยฮะ วีน้องวีแกเต้นแบบให้มันเนี่ยฟิลเตอร์นะตัวอย่างฟิลเตอร์ที่แบบขึ้นมานะครับเราก็นะครับอย่างนั้นนะครับเป็นต้นนะครับ <laughs> สำหรับใครที่แบบinspire นะครับ <laughs> by dance นะครับ ก็ไปร่วมสนุกได้นะครับ ใครที่แบบชอบเต้นแล้วก็ชอบที่จะโพสต์ใน Instagram ของตัวเองนะครับ ก็ไปร่วมสนุกนะครับเผื่อจะได้กระเป๋านะครับเอามาใส่ของชิวๆนะครับผมครับขอบคุณนะครับที่ติดตามจนจบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ